วันนี้เราอยู่ ที่คลองนาหมอนนะครับ แยกไทรน้อยนะครับ ตรงไปไม่เท่าไหร่ก็จะเป็นแยกไทรน้อยแล้วนะครับ ทะลุไปบางเลน อันนี้คือคลองนาหมอนนะครับ วันนี้เราก็ใช้รถหกล้อนะลง นะ อันนี้ก็เกือบจะหน้าดินแล้วนะครับ มีเห็นหญ้า ต้นข้าวไหมครับ อันนี้พื้นที่ สองร้อยวานะครับ ด้านโน้นคือระดับที่เราจะถม แต่ต้นไม้เราตัดออกนะครับ สนใจนะครับ ถมดินนะครับ เป็นแปลงนะครับ แปลงเล็กแปลงใหญ่ นะ ถมดินรอบบ้านนะ สามารถติดต่อได้ทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะครับ